สวัสดีครับ FC ของลุงคนสวนทุกท่านครับผม เจอกันวันนี้นะครับผม ตรงกับวันที่ 10 กันยายน 2566 นะครับ ตรงกับวันอาทิตย์ วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่สาวบ้านแต้ขี่จักรยาน ผ่านไปแล้ว 5 วันนะครับผมนะฮะตั้งแต่ปีไหนอ่ะ ก่อน 2500 นะครับผม 2499 นะครับผมป่านนี้สาวบ้านแต้ก็ยังไม่กลับบ้านเลยนะครับผม วันนี้นะครับผมก็หลังจากที่สาวบ้านแต้
ทันไหมไม้
ขี่จักรยานไปแล้วนะครับผมยังไม่กลับบ้าน นะฮะวันนี้ลุงคนสวนก็ได้มีการ ลง Submerse นะครับผมที่สระน้ำน้อยนะฮะเพื่อที่เอาน้ำนี้ขึ้นไป ข้างบนนี้นะครับผม ดูทีมงานนะครับผมก็คือ บอสดอนของเรานะครับผม ด้วยความเป็นผู้นำนะครับ ก็เลยลงเลยนะฮะ ลงน้ำเองนะฮะลงน้ำเองนะฮะแล้วก็มี ผู้ช่วยนะฮะก็คือช่างนัดนะฮะส่วนช่างไม้ตอนนี้กำลังหาวิธีที่จะติดตั้งแผงอยู่ตรงหลังคาโน้นนะครับผม ตอนนี้ก็กำลังไปออกอยู่แถวๆโน้น
ไหนวะ ตรงไหนวะพี่นัท
เนี่ยครับผม เนี่ยกว่าจะได้ เขาเรียกว่าระบบน้ำที่สมบูรณ์นะถูกใจชาวสวนเนี่ย ก็ทีมงานก็ต้องลุยน้ำกันน่าดูนะครับผมนะ
ได้แล้วเว้ย
หอน้ำที่สูงจำนวน
ปั๊มมา
4 เมตร
เดี๋ยวแป๊บ
ที่อยู่ด้านบนนี้นะครับผมสูง 5 เมตรนะครับผมที่อยู่ด้านบนนี้นะครับผม ก็เป็นหอน้ำที่จะต้องเอาน้ำจากสระนี้ขึ้นไปนะครับไปไว้บนแทงทางโน้นนะครับผมตอนนี้กำลังสั่งแทงไปแล้วแทงยังไม่มา
มีปัญญายกปั๊มลงไปเปล่า
นะครับผม นี่ครับก็ให้เห็นบรรยากาศท่านพิรุณก็กำลังจะมาด้านโน้นนะครับวันนี้พยากรณ์ที่พื้นที่นาดีก็บอกว่ามีโอกาสฝนตก
ไม่ต้องมาไปสุดหรอก
90% นะครับเมื่อเช้านี่ไปยกหนึ่งแล้วนะครับ ช่วงนี้นะครับเป็นช่วงบ่ายๆนี่ ก็คิดว่าน่าจะมา อีกยกหนึ่งครับผมนี่ก็โปรยปลายลงมานะครับผมก็เรียกว่าทำงานทั้งร้อนทั้งฝนนะครับผมนะสนุกดีนะครับผม นะ
โอ้ย
นี่นะครับผมบอสดอนของเรา อันนี้ก็ ช่างนัดนะครับทีมงาน นะครับรอบๆนี้ลุงก็ปลูกหญ้าแฝกไว้นะครับผม เพื่อที่ว่าต้องการที่จะให้ หญ้าแฝกคอยยึด ตรงเบิร์มหรือว่าตรงชานบ่อเนี่ยไม่ให้ถล่มลงไปนะครับจริงๆถล่มไปเยอะแล้วนะครับผมนะฮะตอนนี้ที่สระน้ำน้อย
ยกปั๊มยก ผมจะมีปัญญายกไปกลางมาหรือเปล่าเท่านั้นแหละ
ของลุงสวนเนี่ยนะครับผม
เดี๋ยวลงช่วย
ลึกลงไปเนี่ยก็ 3 เมตรนะฮะจากที่ลุงคุยกับทางช่างขุดไว้บอกว่า6
ยกไม่ได้ดิยกไม่ถึง ยกไม่ถึง
เมตรที่ลึกที่สุด แล้วก็5 เมตร4 เมตรเป็นระดับระดับมานะครับผมปรากฏว่าลึกที่สุดจริงๆคือ
ยกเฉพาะตัวปั๊มแล้วลากสายมาเลยพี่ไม่เป็นไร
ประมาณ 3เมตร 10 เซนนะโดยประมาณ3 เมตร10 เซนคือด้านโน้นนะครับผม นะ นี่กำลังจะเอา Submerse อีกตัวหนึ่งนะครับผมไปลงนะฮะ Submerse ที่ใช้ในครั้งนี้ก็เท่ากับที่สิงห์บุรีนะครับผมก็ขนาดประมาณ 1.5 แรงเนาะ 1.5 แรงนะครับเป็นบ้องข้าวหลาม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นะฮะ ตอนนี้ฝนตกแล้วนะครับผม <laughs> ได้ยินเสียงฝนไหมครับเอ่ยนี่ฝนตกกระทะที่หลังคาเดี๋ยวลุงต้องเข้า ไปในพื้นที่แล้วนะครับผม ต้องเข้าไปในร่มแล้วนะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับพี่น้องนะแล้วก็เราก็มาสู้ นะฮะภาวะฝนแล้งร้อนกันด้วยกันนะครับผมขอให้ผ่าน ภาวะเอลนีโญนะครับผมซึ่งอาจจะมี3 ปีถึง5 ปีนะครับไปด้วยกันให้ได้นะครับผม บ๊ายบาย happy ทุกท่านครับผมสวัสดีครับ